ในเวลา ฟังธรรมสวดมนต์ สวดมนต์ฟังธรรม สวดมนต์กับฟังธรรม อันไหนมีประโยชน์มากกว่ากัน สวดมนต์กับฟังธรรมอันไหนมีประโยชน์มากกว่ากัน ถ้าถามอาจารย์เนี่ยฟังธรรม มีประโยชน์มากกว่า ฟังธรรมเนี่ยบางครั้งถ้าเรา สะกิดใจหรือเข้าใจขึ้นมาเนี่ย มันดับความทุกข์ ดับความทุกข์ได้ หายไปเลย บางทีเราทุกข์ใจอยู่เนี่ยใครมาพูดอะไรสะกิดใจ เออมันหายไปได้ บางครั้งฟังธรรม คำสองคำ ชีวิตเปลี่ยนเลยก็ได้ ชีวิตนี้เปลี่ยนไปเลย ถ้าในพุทธกาลบางครั้งฟังแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนจากปุถุชนเป็น พระอริยเจ้า ข้ามโคตรไปเลยก็ได้ นั้นการฟังธรรมเนี่ยสำคัญ อย่างน้อยในวันหนึ่งก็ มีโอกาสก็เปิดโทรศัพท์ฟังธรรมะของใครก็ได้ ครูบาอาจารย์ท่านไหนที่เราชอบฟังก็เปิดฟัง ให้เวลาการฟังธรรมสักสิบนาทีสิบห้านาทีต่อวัน ทำให้เป็นประจำมันต้องได้อะไรบ้าง ทีนี้ไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย ไปทำอย่างอื่น ไปฟังอย่างอื่นไปเล่นอย่างอื่นมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรชีวิตก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรความทุกข์ก็วนเวียนอยู่เหมือนเดิม ธรรมะเป็นเครื่องดับความทุกข์ นั่นก็ให้หาโอกาสนะเราใช้สื่อสมัยใหม่มีโทรศัพท์ฟังธรรม นึกได้ก็ฟังเอาวันนี้เรายังไม่ได้ฟัง เปิดฟัง สิบนาทีสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงทุกวันต้องได้อะไรบ้าง อย่างวันนี้โยม มาหาอาจารย์ตอนเย็นก็เป็นโยมที่ทำบุญอยู่กับวัดเรานี่แหละ เขาเป็นคนชอบฟังธรรม ขับรถไปไหนมาไหนเนี่ยก็บอกว่าเปิดซีดีฟังเขาชอบฟังอาจารย์สุชาติธรรมะบนเขา ของพระอาจารย์สุชาติวัดญาณ ไปเที่ยวไหนก็เปิดธรรมะมีแผ่นซีดี เปิดฟังไปเรื่อย ไม่ฟังเพลง เขาบอกว่าฟังเพลงไม่ได้อะไรง่วงนอนด้วย ฟังธรรมไปขับรถไป ชอบฟังธรรม อย่างช่วงเย็นอย่างเนี้ยเขาเลิกงานเนี่ยก็จะเปิด เปิดของเรานี่แหละที่พระท่านทำเนี่ย ก็ฟังอาจารย์เทศน์บ้าง ฟังตอนสวดมนต์ ทำงานบ้านไปด้วย ฟังธรรมด้วยฟังสวดมนต์ไปด้วย บอกดูจนจบจนอาจารย์ปิดประตู เปิดทิ้งไว้เลย เขาบอกว่า เมื่อก่อน ไม่ฟังธรรมหรอกชอบดูโทรศัพท์ประมูลของ นะชอบประมูลของนู่นของนี่อะไร จะซื้ออะไรก็ประมูลอย่างพระเครื่องอย่างนี้ก็ซื้อประมูลนั่งดูทั้งวันไม่ได้อะไรเสียตังค์ด้วย เต็มไปหมดแล้ว ตอนหลังก็ฟังธรรม เขาบอกวันหนึ่งเขาบอกมีอยู่วันหนึ่งอาจารย์เทศเรื่อง ขอให้ทำ พูดเรื่องการปฏิบัติอะวันไหนที่ผ่านมาอาจารย์บอกว่า ขอให้ปฏิบัติขอให้ลงมือทำ เรื่องสติเรื่องสมาธิอะไรเนี่ยการปฏิบัติขอให้ลงมือทำ ขอให้ลงมือทำ ทำผิด ก็ได้เรียนรู้แก้ไข ทำถูก ก็รู้ว่าถูกทำต่อไป เขาบอกว่าเขาสะกิดใจตรงนี้ คนเราทุกคนเนี่ยมันเคยทำผิดพลาดมาทุกคนนะ มีใครไม่เคยทำผิดถ้าลงมือทำมันต้องทำผิด บางครั้งความผิดนั้นมันมากจนมันทำให้จิตใจเราไม่สบายนะ นึกถึงเมื่อไหร่ก็มีความทุกข์ ทำให้คนที่รักผิดหวัง ทำอะไรที่มันทำลายอนาคตตัวเอง ทำให้เส้นทางชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยน มันผิดพลาดไปหมด แต่สิ่งนั้นเนี่ยมันผ่านไปแล้ว มันผ่านไปแล้วเรามีหน้าที่เรียนรู้มัน ว่ามันไม่ถูก ตั้งใหม่ พระเจ้าท่านก็ตรัสนะในบท ที่เราสวด ธรรมนิยามอตีตังนานวาขมยนัปปติกังเขอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ล่วงไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา เรามีหน้าที่ทำจิตให้อยู่กับปัจจุบันปัจจุบันนั้นจะ สิ่งเป็นอดีตก็ล่วงไปแล้วมันเอามาไม่ได้ เนี่ยที่อาจารย์พูดอยู่เนี่ยผ่านไปหนึ่งนาทีสองนาทีจะเอากลับมาเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกถ้าสมมุติว่าพูดผิดก็เปลี่ยนไม่ได้ แต่จิตมันต้องอยู่กับปัจจุบันไปกังวลอนาคตก็เหมือนกันไม่ได้ มันยังไม่มาถึงอ่ะ เมื่อจิตอยู่กับปัจจุบันแล้วพึงพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ เจ้าว่าจิตอยู่กับปัจจุบันได้ ไม่หวนถึงอดีต ไม่มีทุกข์หรอก นี่เราทุกข์เพราะมันไปจมอยู่กับอดีต เป็นกันทุกคน อาจารย์ก็เป็น เคยทำผิดพลาดในอดีตมาทำให้คนนู้นคนนี้เสียใจ ตอนนั้นไปอ่านหนังสือของหลวงปู่ดูล การฟังการอ่านก็เหมือนกันนะ ไปอ่านหนังสือของหลวงปู่ดูลนะ หนังสือหลวงปู่ฝากไว้ของหลวงปู่ดูล หลวงปู่ดูลเขียนหนังสือไม่เยอะหรอก มีอยู่เล่มเดียว แล้วก็ไม่ได้เขียนเองด้วย หลวงปู่เขาพูดสั้นๆ ลูกศิษย์ก็จดเอาไว้ หลวงปู่ฝากไว้เป็นหนังสือที่ควรอ่าน ธรรมะลึกซึ้ง ท่านบอกว่าการกระทำทั้งดีและไม่ดี ที่เราทำไปแล้ว การกระทำทั้งที่ดีและไม่ดีที่เราทำไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว มันสิ้นสุดลงแล้ว และมันได้ทำหน้าที่ของมันโดยสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ผู้พูดสั้นนะ การกระทำของเราทั้งหลายที่ดีและไม่ดี มันผ่านมาแล้ว มันจบสิ้นลงไปแล้ว และมันได้ทำหน้าที่ของมันโดยสมบูรณ์แล้ว ผมติดใจตรงคำว่ามันได้ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์แล้ว ชอบมากเลย ต้องพิจารณา มันผ่านไปแล้ว มันเป็นเหตุปัจจัยของมัน มันไปแล้ว มัน จะดีหรือไม่ดีมันไม่รู้หรอก แต่เพียงเราเนี่ยไปไป ไปกำหนดว่ามันดีแล้วไม่ดี จะดีหรือไม่ดีมันก็ทำหน้าที่ของมันโดยสมบูรณ์ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันโดยสมบูรณ์ แต่ไอ้ที่มันทุกข์เพราะเราไปยึดตัวนั้นว่ามันไม่ดี เราแก้ไขอะไรไม่ได้ ผมอ่านตรงนี้แล้วเออก็เปลี่ยนใจได้เหมือนกัน เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจว่า เออจริง ไปหวนคิดถึงอดีตทำไม ทุกคนมีหมดแต่ไอ้ความไม่ดี ทุกข์มันก็คลายไปได้ ถ้ามันสะกิดเข้าไปในใจก็คลายได้ ถ้าบางครั้งฟังแล้วเปลี่ยนชีวิตเลยก็ได้ อย่างพระสารีบุตรเนี่ยอัครสาวก เบื้องขวา ผู้ทรงปัญญาเนี่ยฟังธรรมจากพระอัสสชิ ทุกอย่างเกิดแต่เหตุและดับลงด้วยเหตุ เยธัมมาเหตุปัตถวา คาถาเนี่ยไปดูถ้าในคาถาเนี่ยบทเนี่ยสำคัญทุกอย่างเกิดแต่เหตุเนี่ย ปราสาทหรือว่าสิ่งก่อสร้างในสมัยธรวดีเนี่ยยุคประมาณพันปีกว่าๆเขาสลักหินไว้ตรงหน้าบันเลย พระสารีบุตรฟัง เปลี่ยนจากปุถุชนเป็นพระอริยเจ้า เปลี่ยนจากจิตที่เป็นโลกิยะเป็นโลกุตระข้ามโคตร คำว่าข้ามโคตรคือไม่ใช่มนุษย์ปกติ เป็นพระโสดาบันความทุกข์ของคนปกติที่เป็นจิตโลกิยะมีมากมายเท่าภูเขา สารีบุตรฟังครั้งเดียวความทุกข์นั้นเหลือเท่าเม็ดกรวด เปลี่ยนขนาดไหน แล้วก็เกิดอีกไม่ถึงเจ็ดชาติชาติแล้วก็ดับไม่ต้องเกิดอีกเป็นล้านล้านชาติเพราะฟังครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิตได้ เราเนี่ยมีเวลาก็ ฟัง ฟังธรรมไม่ฟังก็อ่านเอาอย่างน้อยก็มันอย่างน้อยวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้มันก็ได้ ถ้าตั้งใจดีๆเนี่ยมันได้เยอะเลย ความทุกข์ก็ดับเปลี่ยนตัวเองใหม่ได้หมด แต่ว่าถ้าไปหาวัตถุมงคลอะไรมาเท่าเดิม มันช่วยอะไรไม่ได้พระเจ้าถึงบอกให้เอาธรรมเป็นหลัก เราก็ฝากไว้เท่านี้